สวัสดีครับนะวันนี้อยู่กับผมคิดดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับผมนะ วันนี้ผมเอา Isuzu All New นะฮะปี สองพันยี่สิบ เลยนะฮะมาให้ชมกันนะครับผมตัวนี้เป็นตัวสเปคแคปนะฮะเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ นะฮะ Common Rail นะครับผมนะหน้าหล่อมากนะลูกค้านะสีนี่ต้องบอกเลยว่านะฮะตั้งแต่ป้ายแดงมาไม่เคยทำสีเลยนะครับผมนะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับผมนะหล่อมากๆนะครับผมนะเป็นตัวสเปคแคปแคปนี่ใหญ่มากจริงๆนะฮะใครที่หารถ อ่ากระบะแคปใช้งานอยู่นะคันนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากใช้ส่วนตัวก็ดีนะใช้บรรทุกก็ดีนะครับผมนะนี่นะฮะโอ้โหสีผิวสวยมากนะครับผมนะนี่นะฮะ โอ้โหนะเดี๋ยวขอดูแม็กไลเนอร์หน่อยนะแม็กไลเนอร์ก็ นี่นะฮะมันบ่งบอกถึงว่ารถใช้งานเยอะไม่เยอะนะครับผมนะไม่เคยบรรทุกหนักนะลูกค้านะนี่นะฮะตั้งแต่ออกป้ายแดงมาเลยนะเป็นแม็กไลเนอร์ของ ดีแม็ก เลยนะนี่นะฮะเป็นตัว All New ปี สองพันยี่สิบ นี่นะฮะแหนบไม่เคยเสริมรถไม่เคยยกสูงนะ นี่นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวขอดูข้างในนิดนึง อ่าเดี๋ยวขอดูข้างในนะครับผมนะ นะครับผมนะ เจ็ดเกียร์นะครับลูกค้านะรวมเกียร์ถอยด้วยนะครับผมนะ นี่นะฮะวิ่งกระจายเลยนะเจ็ดเกียร์ สามพัน เทอร์โบ common rail เบาะเป็นเบาะ เบาะผ้านะภายใน ภายในแคปเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกนะฮะกว้างใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ นี่นะใครที่สนใจหา Isuzu แคปนะฮะคันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะภายในกว้างมาก นี่นะฮะแจ่มๆแบบนี้เลย โอเคมาแบบนี้เลยนะลูกค้านะ กลิ่นข้างในนี่ใหม่มากนะครับผมนะ กลิ่นข้างในนี่ใหม่มากนะครับผมนะ นี่นะ โอเคเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะฮะ แบบนี้เลยนะ ป้ายแดงมายังไงอย่างนั้นเลยนะครับผมนะ นี่นะฮะ คันหน้าเดิมสวยนะครับผมกิฟเลย นะสติ๊กเกอร์ แผ่นเพจ นะฮะกิฟเกือบยางเยิงอยู่ครบหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยใครได้ไปคันนี้นะฮะเหมือนได้รถใหม่ นะฮะเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงนะครับผมนะใครที่สนใจก็นะฮะคันนี้ผมขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมนะ จัดแบบฟรีดาวน์เลยผ่อนอยู่ประมาณไม่เกิน หกพันสี่ร้อย นะครับผมนะผ่อนยาวสุดถึง แปดสิบสี่ งวดนะ สายด่วนพี่สุพันธ์นะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า นะครับผมนะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งเบอร์ซ้อนนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด นะครับผมนะ สามารถติดต่อได้ทั้งสองเบอร์เลย หรือจะเป็น ไลน์ แอดนะฮะของที่ร้านนะฮะดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับผมมีอยู่สองไลน์เลยนะฮะ อันที่หนึ่งนะครับผม at sign ดับเบิลยู จี วาย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ดี นะฮะแล้วก็อันที่สอง at sign ดี พี อาร์ แล้วก็ ยู ที ตัวเล็กหมดเลยนะครับผมนะ ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะฮะ Isuzu All New ปี สองพันยี่สิบ ราคา สามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท มือเดียวป้ายแดงผ่อนอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง สวัสดีครับ